สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้หุ้นไทยช่องเก้า ไทยเที่ยงแล้วก็ไทยบ่ายนะคะ ตัวนี้เน้นไทยบ่ายนะคะสิบบนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาแรงมาสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สีเฮงสีเฮงค่ะสีแดงนะคะ สิบบนศูนย์เจ็ดหกห้า ศูนย์เจ็ดหกห้าหนึ่งค่ะ นะคะสิบบนนะคะ สิบบนเรายังแม่นอยู่สามตัวก็ศูนย์เจ็ดห้าค่ะ ศูนย์เจ็ดหกนะคะ ตัวนี้เลยจัดไปที่ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ แล้วก็เจ็ดหกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ห้าหนึ่งนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ห้าหนึ่งมาน้อยหรือเปล่านะคะกันอีกตัวหนึ่งเจาะก็เป็นห้าหกนะคะมาบ่อยมาดีนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม ซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดนขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยค่ะ นะวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะ แป๊บเดียวใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ นะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ เมื่อเช้าก็ได้แต่สายรูดนะคะสิบบนสายเจาะนะคะไม่มานะคะ เจาะข้ามนะคะตัวนี้ มีหมดสองเจ็ดไม่มีนะคะ เจ็ดหกนะคะ ออกเจ็ดหกใช่ไหมคะสองเจ็ดหกนะ นะวันนี้ไม่แน่นะคะไทย หุ้นไทยชอบมาตัวเดิมนะคะเจ็ดหกเด่นนะคะศูนย์เจ็ดหกค่ะ นะศูนย์เจ็ดห้านะคะ แล้วก็ศูนย์เจ็ดหกก็ประมาณนี้นะคะ สองตัว สองตัวก็ศูนย์กับเจ็ดค่ะ ศูนย์กับเจ็ดเราฟันศูนย์นะคะ เราฟันศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็ลากไปเลยนะคะหกศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ นะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะคะ พูดมากก็เจ็บคอค่ะคอแห้งนะคะ กินน้ำเยอะๆนะคะ น้ำเยอะๆเดี๋ยวก็หายนะคะ เดี๋ยวพาไปหาซื้ออาหารหมาแมวก่อนนะคะ เช้าๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ ซื้อตัวไหนขอให้โดนนะคะ หุ้นไทยชุดทั้งวันก็มีนะคะ ยังไม่มานะคะ นะ ยังไม่มามันจะมานี่แหละ ไม่ไทยเที่ยง ไทยเย็น ไทยบ่าย ไทยเที่ยง ไทยบ่าย แล้วก็ไทยเย็นนะคะ ดูกันจับตากันดูให้ดีนะคะ หุ้นไทยชุดทั้งวันก็มีนะคะเดี๋ยวลางวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ชุดทั้งวันเอาไปดูได้ยังไม่มานะคะ แต่วันหนึ่งมันจะมาแน่นอนนะคะ นะ เมื่อวานก็สองรอบนะคะ เรามาดูวันนี้นะคะ นะ เมื่อวานมารอบไทยเที่ยงแล้วก็ไทยเย็นค่ะ นะคะ มาดูวันนี้มันจะมาอีกไหมนะคะ นะ แต่ตัวนี้เป็นสูตรเลยนะคะ ไม่มาเที่ยงก็มาบ่ายแหละนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พร่ำเพรื่อรำพันอีกแล้วนะ นะ ทุกคนคงจะ น่ารำคาญใช่ไหมคะ น่าเบื่อไหมคะ นะ เราก็อยากให้ได้กันนะคะ ทุกทุกท่านน่าจะอยากได้สูตรนะคะ ทุกๆคนนะคะ เราจะทยอยทยอยลงให้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย